ได้ยังแตกออกยัง
กำลังออกตัวแรก
ดูแล้วงวดนี้น่าจะแบบหลายตังค์นะ
นอนด้วยกันแล้ว
ก็คือมันไม่มีโอกาสได้มาอยู่แล้ว
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ไม่ใช่ เพราะว่าขากลับมาก็ไม่ได้แวะไง ใช่ไหม
วัดป่าคาสามัคคี เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ถ้ามาจากทางพิษณุโลกจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือค่ะ แต่ถ้ามาจากฝั่งลมสักก็จะอยู่ขวามือค่ะ ทางขึ้นของวัดก็จะเป็นทางขึ้นภูเขาค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนทางหน้าผาค่ะ แต่ว่ามีบ้านคนอาศัยอยู่ แต่ขอบอกเลยค่ะว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยไปต้องลองขึ้นไปดูค่ะ วัดเนี้ยเผอิญเราขับผ่านพอดีค่ะ เราก็เลยแวะกัน แต่เมื่อเร็วๆเนี้ยมีข่าวกระชอนชื่อดังมากๆเลยค่ะ ก็เพื่อนๆลองไปหาดูบน YouTube ได้ค่ะ ถ้าจะถามหาความเชื่อหรือจะขึ้นไปดูโชคลางของขลัง ก็ขึ้นอยู่กับพิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะเพื่อนๆ ส่วนเต๋าก็ไม่ขอออกความคิดเห็นอะไรค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะขึ้นไปชมความงามขององค์หลวงปู่ท้าวเวสสุวรรณลอยฟ้า ก็ขอแนะนำค่ะว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ พอดีเต๋ากับพี่เขยแล้วก็พี่สาวแล้วก็หลานชายกำลังจะเดินทางไปขอนแก่นก็จังหวะว่าขับผ่านตรงหน้าทางเข้าพอดี ก็เลยแวะเข้ามาดูความสวยงามของท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ
เดินทางไปขอนแก่นแล้วก็มาผ่าน ได้มีโอกาสผ่านท้าวเวสสุวรรณก็เลยได้โอกาสแวะกันเลย
จะประมาณ 10-11 โมงก็ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ค่ะ
โอ้โห
ไม่รู้พิโลกเพชรบูรณ์
สวยมากเลยโอ้นู่นอีกอ่ะ ไม่ใช่มีรูปเดียวองค์เดียวนะนี่ นู่น
สวยงามมากๆค่ะ ตรงบริเวณองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งหลาย ก็จะเป็นช่วงหุบเขาค่ะ ซึ่ง เขาได้ทำการก่อสร้างยื่นเข้าไปตรงช่วงหุบเขาค่ะ เลยทำให้ดูเหมือน ท่านลอยอยู่บนอากาศค่ะ
เอ้ยอย่างนี้เขาขึ้นไปปลูกไงวะเนี่ย แสดงว่ามีกระไดแล้วนะ
เขาก็จะมีซุ้มบริการบูชาดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็เขาก็จะให้เรามานั่งเขียนชื่อลงในแผ่น เป็นผ้าสีแดงค่ะ เขียนชื่อญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนที่เรารักใคร่แล้วก็ เอามาไหว้ พอไหว้เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปผูกที่ขอนไม้ เดี๋ยวไปดูกันตรงขอนไม้ค่ะ คลิปนี้ต่อไปกันก่อนหน้าที่ทางวัดจะเกิดปัญหานะคะ ปัญหาของทางวัดเต่าขอไม่มีส่วนร่วมค่ะ แต่ว่าที่เต๋ากราบไหว้ก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณคือหลวงปู่เวสสุวรรณเนี่ยเต๋าเป็นที่เคารพของเต๋าและพี่สาวอยู่แล้วค่ะ ก็เลยถือโอกาสแวะ กราบไหว้ค่ะ นี่ค่ะ มากัน4คน พี่เขย พี่สาว หลานชายแล้วก็เต๋าค่ะ ทำบุญถวายโลงศพกันค่ะ ส่วนที่เห็นตรงสีแดงๆนั้นก็คือที่ที่เขาเอาผ้าสีแดงไปผูกกันค่ะ ที่เราเขียนชื่อค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือหลวงพ่อทันใจค่ะ ทุกสิ่งอยู่ที่ใจค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะคะเพื่อนๆ
นี่เราผูกไว้ตรงนี้
ดูจากความยากของการตั้งรูปแล้วก็น่าจะใช้
ข้างล่าง เป็นหุบเขา
งบประมาณในการก่อสร้างเยอะค่ะ รูปองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีทั้งหน้ายักษ์และก็หน้าเทวดาไล่ๆกันไปค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบในความงามหรือนับถือองค์ท้าวเวสสุวรรณก็ไปเยี่ยมไปชมได้ค่ะ ถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะคะ ไปชมความงามแล้วกันค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้เต๋าเวอจิเนียร์ Family ด้วยนะคะ พอใกล้ๆเที่ยงอากาศเริ่มร้อนมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นช่วงด้านหลังโบสถ์ค่ะ โอ้ตรงนี้เย็นนะ
ขึ้นมาบนเลยได้เลย ขึ้นมาบนหน้าตรงหน้าเนี่ย
แดดแรงมากหน้าเราสองคนแดงแป๊ดเลยค่ะ ไหม้ค่ะ <laughs>
สาธุเอามา
นี่เราแบงค์
แล้วก็ใส่ทำบุญหน่อยเนี่ยมันก็ท่านแบงค์ร้อยมีป่ะ
เวสาพุสาเวสาพุสานะโมพุทธายะก่อนเลยครับประธานเลย
เนี่ยน้ากดไปแล้ว
เวท เริ่มแจกโอ้ยเนาะผู้ใดมัดเมื่อไหร่มาเอาเรื่องผู้ละเหรียญ ฝากผู้สาวบ่ ฝากผู้สาวเอา ปลูกให้เขาอยู่น้ำเฮาโดนๆเนาะ ใส่ก็ได้ขวาก็ได้ครับ เวสาพุสาเวสาพุสานะโมพุทธายะนะมะปะทานิมิปิติสิทธิกิจจังหลังพุทโธนะมะอะอุพมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมาจมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเตด้วย สาธุโยมพี่มาจากไหนเนี่ยครับ โอ้อเมริกาเลยเหรอเอาสาธุอธิษฐานดีๆเด้อครับบ้านไปเนี่ยรวยยิ่งๆเด้ออเมริกาเนี่ยเด้อ เศรษฐีเมืองอเมริกามากี่รอบแล้วนี่ ครั้งแรกเลยนะ เวสาพุสาเวสาพุสานะโมพุทธายะนะมะปะทานิมิปิติสิทธิกิจจังหลังพุทโธนะมะอะอุพมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติสาธุอธิษฐานดีๆนะพี่นะให้ดวงดีบารมีเปิด ให้ปู่ท่านสถิตอยู่กับเรา เหรอ โอ้สาธุสาธุ เวสาพุสาเวสาพุสานะโมพุทธายะนะมะปะทานิมิปิติสิทธิกิจจังหลังพุทโธนะมะอะอุปมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติสาธุนี่หน้ายักษ์กับหน้าเทวดานี่เหมือนกันเลยเนาะ องค์ที่เป็นหน้าเทวดานี่คือหน้าเมตตานะถ้าโยมพี่ต้องการของเกี่ยวกับเมตตามหานิยมเสน่ห์นั่นนี่นู่นนะ เวลาอยู่บ้านนะต้องไปกล่าวขอกับหน้าที่ แต่ต้องการเกี่ยวกับอำนาจวาสนามีฤทธิ์มีเดช ขอร่วมมาได้เนี่ยมันต้องแยกกัน
อะไรนะหน้ายักษ์อะไรนะ
หน้ายักษ์ขอเกี่ยวกับ อำนาจวาสนา เวลาไปติดต่อราชการติดต่อใครนั่นนี่โน่นเนี่ยเอาหน้ายักษ์ แต่ถ้าจะทำเกี่ยวกับค้าขายง่ายกำไรงามนั่นนี่โน่นเสน่ห์เรื่องกลมนต์คาถาหน้าเทวดา
โอเค